สวัสดีครับรัชพลเองครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับจะมาทำการพูดรายงานเรื่องกับการค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นในตัวของจังหวัดอุบลราชธานี แต่ก่อนที่จะทำการพูดนะครับ เราต้องขออนุญาตกลุ่มนะครับว่าขอทำการอ่านสคริปต์นะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ทำการอ่านนะครับ ผมจะต้องจำเกือบหน้ากระดาษหนึ่งซึ่ง หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็ดูไม่น้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่แต่ว่าผมเขียนตัวเล็กครับเลยทำให้ ดูน้อย แต่ความจริงแล้วมันเยอะมากเลยนะครับเนี่ยที่ผมต้องจำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยขออนุญาตอ่านสคริปต์นะครับในคลิปนี้ โอเคครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำการเล่าเกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่น ในเรื่องเกี่ยวกับ ด้านอาหารพื้นบ้าน ซึ่งเราก็ได้ทำการหยิบยกตัวของก๋วยจั๊บยวนมานั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก๋วยจั๊บยวนนะครับแค่ชื่อเราก็รู้แล้วครับว่ามันไม่ใช่ของไทยแน่ๆ ถิ่นกำเนิดของก๋วยจั๊บยวนนะครับมาจากประเทศใกล้ๆเราอย่างเวียดนามนี่เอง ยวนนะครับหลายคนจะสงสัยนะครับว่ามันคำนี้เป็นแค่ชื่อของก๋วยจั๊บเองหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ยวนนะครับมีความหมายถึงชาวเวียดนามในไทย หรือคนเชื้อสายเวียดนามใน เวียดนาม เอ้ยคนเชื้อสายเวียดนามในไทย คนเชื้อสายเวียดนามในเวียดนาม คนเชื้อสายเวียดนามในไทย เพื่อความง่ายนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศง่ายๆครับ ชาวเวียดนาม เรียกว่ายวน เมนูนี้หน้าตาเหมือนก๋วยจั๊บ เอามารวมกัน ก๋วยจั๊บ ยวน ก๋วยของก๋วยจั๊บยวนนะครับ มาจากที่ไทยเนี่ยมาที่ไทยเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่สมัย อยุธยาเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้ามีการแพร่หลายแบบจริงๆจังเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงของสงครามเวียดนาม ที่มีชาวเวียดนามหลายคนนะครับอพยพมาจากสงครามมาที่ตัวประเทศไทย และนำวัฒนธรรมอาหารวัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมความเป็นอยู่เนี่ยมาอยู่ ตามเมืองต่างๆ แล้วก็ได้นำเอาวัฒนธรรมนี้มาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่ง การมาอยู่ของเวียดนามนั้นก็รวมถึงตัวของเมืองอุบลด้วยเช่นเดียวกัน แต่จากที่ฟังมานะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้ก๋วยจั๊บที่เนี่ย มันของชาติอื่นชัดเลย แต่มันจะเป็นของอาหารพื้นบ้านของอุบลได้ยังไง แต่ถึงจะบอกอย่างนั้นว่ามันเป็นอาหารต่างชาติ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่ามันเป็นของต่างชาติ แต่อีกเรื่องนึงก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันครับว่าตัวของก๋วยจั๊บนี้เนี่ยมันอยู่คู่เมืองอุบลมาอย่างยาวนาน จนแทบจะแบบกลายเป็นอาหารที่คู่เมืองอุบลมาเป็นศตวรรษเลยก็ว่าได้ ตัวของก๋วยจั๊บยวนนะครับ ได้รับอิทธิพลมาจาก ตัวของเมนูเฝอค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว เมนูเฝอเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าไม่เคยได้ยินก็จำการเล่าให้ฟังนะครับ เมนูเฝอเนี่ยง่ายๆก็คือ ก๋วยจั๊บเวียดนามเลย ซึ่งมีความแตกต่างจากก๋วยจั๊บจีนอยู่ไม่น้อยเลยนั่นเอง ก็คือตัวของเส้นจะมีความแบนแล้วก็กว้างกว่า ตัวของน้ำซุปที่จะมีเครื่องเทศมีอบเชยมีอะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างจะมากกว่า จะทำให้ถึงแม้จะบอกว่าเหมือนกันเลย คือเหมือนกับสองอันเนี้ยเป็นข้าวผัด อันนี้ข้าวผัดกุ้งอันนี้ข้าวผัดหมูเลย เหมือนกันเลย แต่ก็ยังมีความแตกต่างอยู่ของสองอันนี้ ระหว่างก๋วยจั๊บจีน แล้วก็ก๋วยจั๊บเวียดนาม เรียกได้ว่าเราต้องบอกเลยว่าตัวของเมนูนี้เนี่ยอยู่ในอุบลมาอย่างยาวนาน มันแสดงเห็นถึงเรื่องอะไรครับ นั่นก็คือเรื่องกับการผสมผสานทางวัฒนธรรมของไทยและชาติอื่นนั่นเอง สิ่งนี้ครับอาจฟังดูเล็กน้อย แต่ก็แสดงเห็นถึงความหลากหลายในสังคมได้ดี ไม่เราจะแตกต่าง เราจะคนละภาษา คนละวัฒนธรรม คนละสีผิว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ เมนูนี้ครับอาจจะฟังดูเป็นแค่อาหาร แต่มันก็สะท้อนหลายอย่างเช่นเดียวกัน มันแสดงถึงความแตกต่าง แต่ก็ผสมผสานกันได้ดี ผู้คนเป็นสิ่งที่หลากหลายครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าพวกเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ ขอบคุณครับสำหรับการรายงานครั้งนี้ พีนาที30วิ ถือว่าไม่แย่เลยเนี่ย รู้สึกว่าผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อย แต่ก็นี่คงจะเป็นเอ็นเครดิตที่ให้เพื่อนผมทำการใส่ชื่อเข้าไปอะนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการให้เพื่อนใส่ข้อมูลอะไรพวกนี้ลงไปแล้วผมก็จะทำการพูดไปเรื่อย 4-5 นาทียัง ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย คลิปนี้ผมต้องทำการนั่งคิดบทอะไรพวกนี้เองหมดเลย แต่ว่าตัดต่อผมก็คงจะให้เพื่อนตัดต่อให้นะครับ ก็